รู้ไหมครับ เบญจมาศเป็นไม้ดอกที่ผลิตมากเป็นอันดับสองรองจากกุหลาบ ขายดีเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยทีเดียว แต่การจะทำให้เบญจมาศออกดอกได้ทั้งปี มันต้องอาศัยความมืด แล้วนั่น ใคร มาทำอะไรอยู่ตรงนั้น ไม่นะ อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย ไม่
แฮ่ไม่ได้หลอกผี หลอกต้นเบญจมาศอยู่
เอ้าอาจารย์ นึกว่าไม่ใช่คนซะแล้ว แท้ก็มาหลอกเบญจมาศด้วยการควบคุมแสง เพื่อให้เบญจมาศออกดอกได้ทั้งปีนั่นเองใช่ไหมครับขอยังชั่วหน่อย นึกว่าจะเจอเรื่องขนหัวลุกซะแล้ว แล้วเทคนิคหลอกเบญจมาศทำอย่างไรซียูสาเกษตรซ่ามหาสนุกมีคำตอบครับ เบญจมาศเป็นพืชวันสั้น และจะตอบสนองต่อช่วงแสง คือถ้าช่วงแสงในเวลากลางวันสั้น อย่างในฤดูหนาว เบญจมาศจะเริ่มสร้างตาดอกและออกดอกตามมาครับ แต่ถ้าฤดูกาลอื่นที่ช่วงกลางวันยาว เบญจมาศจะไม่ออกดอก หรือให้ดอกที่ผิดปกติ จึงใช้หลักการนี้มาบังคับช่วงวันให้เบญจมาศสร้างดอกให้เราตามต้องการได้ตลอดทั้งปีครับ รวมถึงทำให้ได้ก้านดอกที่มีความยาวตามที่ต้องการด้วย ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเทคนิคการหลอกเบญจมาศนั่นเองครับ
ในช่วงฤดูหนาววันสั้นเนี่ยเกษตรกรก็จะใช้วิธีการเปิดไฟ นะครับเปิดไฟเพิ่มชั่วโมงแสงในหนึ่งวันเนี่ยให้มากกว่า สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเบญจมาศก็จะกลับมาเจริญเติบโตทางลำต้นยืดยาวจนมีความสูงประมาณหนึ่งเมตรนะฮะเกษตรกรก็จะหยุดให้แสงเพื่อให้มันพัฒนากลายเป็นดอกขึ้นมานะครับงั้นหลักการแบบเดียวกันนะครับถ้าเราจะผลิตเบญจมาศนอกฤดูก็คือในช่วงฤดูร้อนนะครับฤดูร้อนบ้านเราที่มีความยาวของแสง สิบสาม หรือ สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยวิธีการที่เกษตรกรสามารถทำได้ก็คือหลอก ให้มันกลายเป็นวันสั้นนะครับวิธีการก็คือใช้วัสดุที่มีสีดำเป็นผ้าพลาสติกก็ได้คลุมแปลงเบญจมาศทั้งหมดเพื่อไม่ให้ได้รับแสงนะครับช่วงเวลาที่คลุมก็อาจจะประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มาเปิดอีกทีตอนเช้าซึ่งก็เป็นการลดช่วงแสงต่อวันเนี่ยจาก สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยให้เหลือประมาณ แปด ชั่วโมงก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน นะครับเบญจมาศก็จะเริ่มพัฒนาตาดอกขึ้นมาหลังจากมีตาดอกเล็กๆเกิดขึ้นมาเราก็สามารถปล่อยให้อยู่ในสภาพธรรมชาติเดิมได้ เบญจมาศก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนครึ่งเพื่อจะทำให้ดอกบานนะครับด้วยกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เราสามารถหลอกให้ดอกเบญจมาศออกดอกในช่วงไหนก็ได้ของปีเพราะฉะนั้นในท้องตลาดบ้านเราจะไม่มีวันขาดเบญจมาศครับ
ทีนี้ก็คงจะหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมเลยครับว่าทำไมบ้านเราถึงได้มีดอกเบญจมาศให้ได้ซื้อหากันได้ทั้งปี และก็คงหายข้องใจกันด้วย เวลาที่เรานั่งรถผ่านแปลงปลูกเบญจมาศที่มักจะเห็นเปิดไฟให้ต้นพืชในยามค่ำคืนนั้น ก็ด้วยต้องการหลอกต้นเบญจมาศนี่ยังไงล่ะครับ ติดตามความรู้ดูสนุกด้านการเกษตร ปศุสัตว์ การแปรรูป และเทคโนโลยีการเกษตรได้ทางช่อง สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ ซี ยู ซาเกษตรซ่ามหาสนุกในตอนหน้านะครับ